หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การทำงานของอินเทอร์เน็ต เรื่องที่ 2 บริการบนอินเทอร์เน็ต บริการบนอินเทอร์เน็ต ปัจจุบันนิยมใช้กันเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Electronic Mail หรือที่เรียกกันที่คุ้นหูกันว่าอีเมล เป็นการสื่อสารที่นิยมใช้กันเป็นอย่างมาก ในปัจจุบันในการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล โดยมีความเร็วและระยะเวลาที่สั้นในการส่งจดหมายหรือว่าส่งอีเมลไปหาเพื่อน โดยที่อีเมลถ้าเปรียบเสมือนกับในอดีตก็จะเป็นการใช้งานจดหมายนะครับ ที่เราต้องเขียนจดหมายแล้วก็ส่งที่ตู้แล้วก็รอไปรษณีย์ไปส่งที่บ้านเพื่อน แต่ในปัจจุบันอีเมลก็คือแค่พิมพ์ อันดับแรกคือมีอีเมลก่อน มีอีเมล แล้วก็พิมพ์หัวข้อพิมพ์เนื้อหา แล้วก็กดส่ง จากที่ต้องรอจดหมายในระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ การส่งอีเมลสามารถทำได้แค่เสี้ยววินาที หรือทำได้แค่ภายใน 1 นาที โดยที่อีเมล address จะประกอบไปด้วยชื่อผู้ใช้และชื่อโดเมน ยกตัวอย่างเช่น อีเมล knws@gmail.com ชื่อผู้ใช้คือ knws ส่วน @gmail.com ก็จะเป็นชื่อโดเมนของเว็บไซต์ที่ให้บริการกับเรา หรือบางครั้งในหน่วยงานราชการก็จะมีการใช้ชื่ออีเมลที่เป็นชื่อโดเมนของโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานของตนเอง ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนเขาเพิ่มนารีผลก็จะมีโดเมนที่เป็นชื่อของตัวเอง เช่น knws01@knws.ac.th นี่คือชื่ออีเมลของโรงเรียนครับ การใช้งานอีเมลสามารถแบ่งได้ดังนี้ 1. อย่างที่บอกนะครับ อีเมลสามารถสร้างขึ้นโดยหน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานต่างๆ โดยทำขึ้นเพื่อให้บุคลากรหรือว่าพนักงานในองค์กรนั้นๆได้ใช้งาน อย่างยกตัวอย่างเช่น อีเมลชื่อ 01234@knws.ac.th คืออีเมลของนักเรียนโรงเรียนเขาเพิ่มนารีผลวิทยา โดยที่ชื่ออีเมลจะเป็นรหัสนักเรียนนะครับ แล้วก็ต่อด้วยโดเมนของโรงเรียน ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือเป็นฟรีเมลหรือว่าฟรีอีเมลนะครับ เป็นอีเมลที่สามารถสมัครได้ฟรีตามเว็บเมลต่างๆ เช่น Hotmail Outlook Yahoo Thaimail Chaiyo Gmail บริการบนอินเทอร์เน็ต หรือว่าบริการบนระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือ Search Engine หรือว่า เรียกในภาษาไทยว่าบริการค้นหาข้อมูลบนระบบอินเทอร์เน็ต นะครับ Search Engine นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เป็นเครื่องมือในการค้นหา เว็บไซต์ต่างๆนะครับ มาเก็บในรูปแบบของฐานข้อมูล โดยที่เราสามารถ มองเห็นได้ชัดที่สุดที่เราใช้กันเยอะที่สุดก็คือ Google ครับ หรือว่าเว็บ Bing Yahoo Ask พวกนี้นะครับ จะเป็นเว็บไซต์ที่ไว้ใช้สำหรับการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เราแค่พิมพ์คำว่า ค้นหาเว็บไซต์โรงเรียนเขาเพิ่มในผลวิทยาอย่างเงี้ยเราก็แค่พิมพ์ชื่อโรงเรียนลงไปแล้วกด enter มันก็จะขึ้นมาว่า ข้อมูลที่อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับข้องกับโรงเรียนเขาเพิ่มในผลวิทยาก็จะขึ้นมาในเว็บไซต์นั้นๆ บริการต่อไปก็คือบริการ Instant Message หรือว่าบริการสนทนาบนอินเทอร์เน็ต เป็นการใช้บริการที่ช่วยให้คนที่ใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตนั้นมีความรวดเร็วและประหยัดมากยิ่งขึ้น โดยที่เมื่อก่อนเรา จะคุยกันเราต้องโทรหากัน แล้วทีนี้ในปัจจุบันนะครับ บริการสนทนาบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้เราสนทนาแทนที่จะได้ยินแค่เสียง เราสื่อสารกันในรูปแบบของตัวอักษร เราสื่อสารกันในรูปแบบของการวิดีโอคอลการเห็นหน้ากัน ซึ่งทำให้บริการนี้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น แอปพลิเคชัน Talk แอปพลิเคชัน Message ของ Facebook Line WhatsApp พวกนี้นะครับ ก็เป็นการใช้งานบริการสนทนาบนอินเทอร์เน็ตที่มีความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน บริการต่อไปก็คือบริการ e-commerce นะครับ เป็นบริการเชิงพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ให้บริการในการทำธุรกรรมซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆก็คือ แอปพลิเคชัน Lazada เว็บไซต์ Shopee เหล่านี้จะเป็นบริการในการที่จะรวบรวมสินค้าในการให้บริการ หรือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ เราสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์เข้าแอปพลิเคชัน ในการที่จะช้อปปิ้ง หรือแม้กระทั่ง Grab Grab Car Grab Food Line Man พวกนี้ก็เป็น e-commerce ในปัจจุบันทำให้การซื้อขายสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้า และการให้บริการทางอินเทอร์เน็ตนั้น มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น คนเราสามารถใช้จ่าย ได้มากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องนั่งรถ หรือว่าไม่จำเป็นต้องไปฝ่ารถติด ไปฝ่าผู้คนเราสามารถช้อปปิ้งได้ที่บ้าน ที่ที่มีระบบเครือข่าย ก็สามารถช้อปปิ้งได้ ต่อไปบริการ Cloud Computing เป็นบริการบนอินเทอร์เน็ตที่ ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรม หรือว่าผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องใช้งานได้ที่เฉพาะที่ทำงาน Cloud Computing ก็คือเป็นบริการที่เหมือนกับมีแพลตฟอร์ม หรือเขาเรียกง่ายมีการติดตั้งโปรแกรมไว้บนอากาศ มีการติดตั้งโปรแกรมไว้บนระบบเครือข่าย เราสามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมต่างๆ สมมติครูให้พวกเราทำการบ้านที่บ้าน โดยที่ครูจะให้พวกเราเนี่ย ใช้งานโปรแกรม Microsoft Word แต่เผอิญคอมพิวเตอร์ที่บ้านเราไม่มีโปรแกรม Microsoft Word Cloud Computing ก็คือเราสามารถเข้าอินเทอร์เน็ต แล้วพิมพ์คำว่า document หรือว่าพิมพ์แค่คำว่า doc เราก็สามารถที่จะใช้งานโปรแกรม Microsoft Word ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่โรงเรียน อยู่ที่ไหนก็ทำได้ และทำได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ในบริการของ Cloud Computing นะครับ ก็จะมีบริการในการเก็บข้อมูล เคยได้ยินไหม Google Drive OneDrive iCloud Google Drive ของบริษัทไหน บริษัท Google OneDrive ของบริษัทไหน ของบริษัทอะไรเอ่ย โอเค และ iCloud ก็ของ Apple นะครับ บริการที่2นะครับ เป็นการให้บริการโปรแกรม ที่ผู้ใช้สามารถใช้งานโปรแกรมต่างๆ ได้ผ่านอินเทอร์เน็ต โดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมไว้ในเครื่องของผู้ใช้เลย เช่น Google Map นะครับ Google Map จำเป็นต้องติดตั้งไหม ไม่ต้องแค่ Search Google คำว่า Map ก็ขึ้นมาให้แล้ว Google Photo หรือว่า Office 360 อย่างที่ครูบอกว่าไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรม Microsoft Word ในเครื่องของเรา เราสามารถที่จะใช้ Office 360 ผ่านระบบเครือข่ายได้เลย